เอาละ ค่าสถานะของผมจะเป็นแบบไหนกันนะ เฮ้ย อะไรกันล่ะเนี่ย เลเวลสูงสุด แค่เลเวลหนึ่งเนี่ยนะ แถม เอช พี Strength เอ จี Dex Int ทุกอย่างเป็น F หมด มี drop S บวกอยู่อันเดียว โอ้ ไม่นะ จบสิ้นกันแล้ว ชีวิตนักผจญภัยของผมในต่างโลก status กากอย่างนี้ จะอยู่ได้ยังไงวะเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมเป็นแค่พนักงานออฟฟิศที่ตั้งใจทำงานอย่างหนักเพราะหวังที่จะรวย แต่ก็ดันมาหัวใจวายตายซะก่อน แถมเงินที่ตั้งใจเก็บมาหลายปีก็ไม่ได้ใช้สักบาท พระเจ้าก็คงจะสงสารก็เลยให้ผมมาเกิดใหม่ในต่างโลก โดยให้ค่า status ระดับสูงมาด้วย แต่ว่าค่าพลังอื่นๆของผมนั้นโคตรกากเลย แถมเลเวลยังตันแค่หนึ่งอีก อ้าว แล้วอย่างนี้ผมจะใช้ชีวิตใหม่ในต่างโลกได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ไอ้พระเจ้าบ้าเอ้ย ในวันแรกที่ผมมาถึงโลกใบนี้ ผมลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่ใต้ต้นไม้ท่ามกลางทุ่งหญ้า มองซ้ายมองขวาก็เห็นแต่ต้นไม้ภูเขาเต็มไปหมด แล้วผมก็เหลือบไปเห็นกับสิ่งก่อสร้างรูปร่างแปลกๆบางอย่างเข้า แล้วมันก็ดูเหมือนจะมีทางเดินไปยังสิ่งก่อสร้างอันนั้นด้วย ซึ่งผมเลยตัดสินใจที่จะเดินไปที่นั่นก่อน ก็ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรอะนะ พอผมเดินเข้าไปใกล้ๆไอ้สิ่งก่อสร้างอันนั้น ก็พบว่ามันเป็นเหมือนโถงอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีประตูทางเข้าไปด้วย แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าจะมีคนคนหนึ่งกำลังนั่งย่างไส้กรอกอยู่ตรงกองไฟ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเข้าไปคุยกับเขาซะหน่อย เพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกใบนี้เลย ผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าโจเซฟ เขาเป็นนักผจญภัย ซึ่งเขาก็ทักทายกับผมอย่างเป็นมิตรเลยแหละ ซึ่งโจเซฟก็ได้อธิบายเกี่ยวกับโลกใบนี้ให้ผมฟัง ซึ่งเขาเข้าใจว่าผมเนี่ยจำอะไรเกี่ยวกับโลกใบนี้ไม่ได้ ซึ่งเขาก็ว่างๆอยู่ เขาก็เลยอธิบายให้ผมฟังแบบยาวเหยียด เอ่อ เดี๋ยวผมจะสรุปแบบคร่าวๆให้ฟังก่อนก็แล้วกันนะ ส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดระหว่างทาง อย่างแรกเลย โลกใบนี้ไม่ใช่โลกที่ผมเคยอยู่ มันคือทวีปเอเลียส แล้วมันก็มีเมืองต่างๆอยู่มากมายเต็มไปหมด และเมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อน จู่ๆก็มี dungeon มากมายผุดขึ้นมาเต็มไปหมด ซึ่ง dungeon พวกนี้มีหลายชั้น และภายใน dungeon ก็จะมี monster อยู่ด้วย ซึ่งถ้าเราจัดการกับ monster ได้เนี่ย เราจะได้ item ออกมา ซึ่งแต่ละ dungeon เนี่ยก็จะ drop item ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่ง dungeon นั้นมีอยู่สี่ประเภทด้วยกัน ได้แก่ dungeon แห่งผัก dungeon แห่งเนื้อ dungeon แห่งอุปกรณ์ และ dungeon แห่ง อี เอ็กซ์ พี และผู้คนที่เกิดมาในโลกใบนี้ก็จะมี status ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่ง status ที่สูงสุดในโลกใบนี้ก็คือระดับ A ซึ่งถ้าใครมีค่า status อยู่ในระดับ A เนี่ย ทางเมืองก็จะมอบยศขุนนางให้เลย แต่ถ้ามีค่า strength หรือว่า เอช พี อยู่ในระดับ E เนี่ย ก็จะสามารถเป็นนักผจญภัยได้ หลังจากที่ผมคุยกับโจเซฟเสร็จเนี่ย เขาก็ได้ให้ของกับผมมาด้วยนะ มันก็คือไม้ไผ่ปลายแหลม มะเขือเทศสี่ผล แล้วก็น้ำตาลหนึ่งชิ้น จากนั้นผมก็เดินเข้าไปใน dungeon เพราะอยากจะรู้ว่าข้างในเป็นยังไง ผมได้เจอเข้ากับโต๊ะ craft ซึ่งผมได้ลองเอามะเขือเทศกับน้ำตาลมา craft ดูนะ ซึ่งมันก็ได้เป็นเจลลี่มะเขือเทศ แล้วผมก็ได้ลองกินดู ต้องบอกว่ารสชาติของมันนั้นแย่มากๆ เพราะว่าผมมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้แบบจะอ้วก มันก็คงเหมือนกับการเอาน้ำมะเขือเทศไปใส่น้ำตาลเฉยๆละมั้ง จากนั้นผมได้ลงไปใน dungeon ก็พบเข้ากับเจ้าสลามน้อยตัวหนึ่ง ซึ่งมันมีสีชมพูน่ารัก ว้าว ผมไม่อยากฆ่ามันเลยนะจริงๆอ่ะ แล้วผมก็ได้ลองฆ่ามันดู แล้วมันก็ได้ drop มะเขือเทศมาให้ผมสองผล ซึ่งมะเขือเทศนั้นมันมีขอบสีทอง แต่ผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรหรอกนะ ตอนแรกอ่ะ ผมได้เข้ามาข้างในเห็นสลามอยู่มากมาย แน่นอนว่าผมไม่รอช้าจัดการพวกมันทั้งหมด แล้วผมก็เก็บมะเขือเทศที่พวกมัน drop มาอย่างสบายใจ แล้วผมก็ได้สังเกตเห็นว่าตรงหน้าทางเข้าเนี่ย มันมีรูปปั้นบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ด้วย ซึ่งตามที่โจเซฟบอกมันก็คือแท่นที่เอาไว้ตรวจ status นั่นเอง แล้วผมก็ได้ลองเช็คดูเลเวลของผมนั้นสูงสุดแค่เลเวลหนึ่ง แถมค่า เอช พี Strength เอ จี Dex Int ทุกอย่างเป็น rank F หมด มีแค่ drop อย่างเดียวที่เป็น rank S บวก <sighs> ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก แต่ผมก็ไม่ท้อหรอกนะ ผมก็เลยจัดการกับพวกเจ้าสลามที่อยู่ภายใน dungeon ซึ่งพอเจอตัวใหญ่เนี่ยมันก็ตึงมือมากๆเลย โอ้โห คือไม่อยากจะบอกเลยนะว่ากว่าจะฆ่าตัวใหญ่ได้แต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะฮะ เพราะไม้ไผ่ที่โจเซฟให้มาเนี่ยมันมี damage อยู่แค่หนึ่งอืม ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับหมัดผมเลยนะ แต่ผมก็ได้ลองฆ่าพวกมันดูเพื่อเก็บมะเขือเทศไว้ประทังชีวิต ก็โห จะให้ทำยังไงได้ล่ะครับ อนาคตการเป็นนักผจญภัยของผมนั้นมันได้จบสิ้นลงไปแล้ว เนื่องจากว่าผมไม่มีค่า status ที่อยู่ใน rank E ก็เลยทำให้ผมไม่สามารถไปลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยได้นะอ้อจบสิ้นกันชีวิตนักผจญภัยในต่างโลก ถ้าคุณคิดว่านั่นคือเรื่องที่แย่ที่สุดแล้ว ผมได้ลองกินมะเขือเทศที่ผม drop มานะ ซึ่งมันก็เพิ่มค่าอาหารมาให้ เออ ถ้าเป็นในเกม Minecraft ทั่วไปเนี่ย เวลาอาหารเต็มเลือดมันจะต้องเพิ่มใช่ไหม แต่ว่าในโลกแห่งนี้อาหารก็ส่วนอาหารเลือดก็ส่วนเลือด มันทำให้ผมช็อกไปเลยแหละฮะ แถมผมจะลงไปชั้นสองก็ลงไม่ได้อีกด้วยนะ เนื่องจากว่ายังไม่มีอาชีพ อืม โลกใบนี้ มันโหดร้ายกับผมเหลือเกิน โอ้นี่เช้าวันใหม่แล้วเหรอเนี่ย นี่เราฟาร์มเพลินไปปะเนี่ย อ้าว แล้วโจเซฟไปไหนแล้วเนี่ย หรือว่ากลับไปแล้วนะ ผมตัดสินใจที่จะเดินตามทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเมือง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าชีวิตผมต่อจากนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าผมไม่สามารถเพิ่มค่า status ได้ เนื่องจากว่าเลเวลของผมนั้นมันตันแค่เลเวลหนึ่ง rate drop ระดับ S บวกก็คงจะไม่มีประโยชน์ ถ้าผมฆ่า monster ไม่ได้ เฮ้เหมือนจะมีคนเดินมาที่นี่ด้วยแฮะ เหมือนจะเป็นพวกนักผจญภัยเลย พวกเขาอาจจะกำลังเดินทางไปที่ dungeon แห่งผักละมั้ง เออขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่ารับสมาชิกปาร์ตี้เพิ่มไหมอ่ะ
เฮ้ยไปเกะกะนะอีกระจอก
เออ ผมไปด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้เว้ย
โอ้โห ใจร้ายกันจังเลยอะ ฮ่า กากๆอย่างเราใครจะไปรับเข้าตี้ล่ะเนาะ ที่นี่ดูเหมือนเป็นโบสถ์เลยแฮะ เมืองแห่งเนื้อไปทางซ้าย เมืองแห่งผักไปทางขวา งั้นเราไปเมืองแห่งผักก่อนก็แล้วกันนะ หลังจากที่ผมเดินทางมาสักพักใหญ่ตอนนี้ผมก็เริ่มจะเห็นบ้านเมืองแล้ว ข้างหน้าผมคือปราสาทขนาดใหญ่ แล้วก็มีทางไปยังเมือง ซึ่งข้างทางเนี่ยก็มีบ้านที่ประกาศขายอยู่ด้วยนะ นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย เหมือนเป็นบ้านร้างเลย ด่วนขายถูกสามเหรียญทอง ติดต่อร้านเข็มกับได้ อ๋อ บ้านโคตรเก่าเลย มีผีอยู่ปะเนี่ย แถมล็อกไว้อีกด้วย อยากแย่เต็มไปหมดเลยฮะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ตลาด กองทหาร โอเค งั้นเราต้องไปที่ตลาดก่อนนะ น่าจะมีเมืองมีอะไรให้ซื้อขายบ้างล่ะ อืม นั่นใครเนี่ย โอ้โห ซูเปอร์ไซย่าที่ไหนมายืนอยู่ตรงนั้น ยืนอยู่นะ เฮ้ย นี่มัน ชุดพ่อค้า ที่นี่คือสมาคมพ่อค้างั้นเหรอ เออมันดูเล็กจังเลยนะ เฮ้ยหวัดดี นายมาลงทะเบียนเป็นพ่อค้าเหรอ เข้าไปห้องหัวหน้าสมาคมได้เลย โอเค ขอบใจมากนะ อ่าโอเค เราจะต้องเป็นพ่อค้าจริงๆเหรอเนี่ย ชีวิตในต่างโลกกับการเป็นพ่อค้า มันก็คงไม่ได้แย่หรอกมั้งนะ เออขอโทษนะฮะ ผมมาลงทะเบียนเป็นพ่อค้านะฮะ เออคุณคือหัวหน้าสมาคมใช่ไหม แล้วผมก็ได้มาพบกับหัวหน้าสมาคมพ่อค้าที่ชื่อว่ามาวิทเขาก็ดูเป็นคนดีนะ แต่ก็กวนๆหน่อยๆ หลังจากที่คุยกันเสร็จ เขาก็ได้ให้ quest ผมมา นั่นก็คือตัวอย่างสินค้า และผมก็ได้ผ่าน quest ได้ทันที ง่ายๆก็คือเขาอยากจะดูสินค้าที่ผมจะนำไปขายนะ ซึ่งก็คือมะเขือเทศที่ผมได้มาจาก dungeon เขาดูตกใจมากๆ เมื่อรู้ของที่ผมนำมาขายมันเป็นของคุณภาพดี หลังจากที่ผ่าน quest ผมก็ได้ชุดสมาคมพ่อค้า แล้วก็ตังมาอีกห้าเหรียญทองแดง บวกกับใบรับรองสมาคมพ่อค้า เออแล้วผมได้ยินเสียงตัวอะไรมาร้องอยู่ด้วยก็ไม่รู้ ผมไปส่องดูมันคือเจ้าลามะ แล้วหลังจากนั้นผมได้ทำการใส่ชุดสมาคมพ่อค้า ซึ่งมันบวกเกราะให้ผมถึงสี่ แล้วตอนนี้ผมก็ได้กลายเป็นพ่อค้าเต็มตัวแล้ว อืม ชุดมันก็ดูดีใช้ได้เลยนะเนี่ย เอาละ ต่อจากนี้ไป เป้าหมายของฉันก็คือการเป็นพ่อค้าที่รวยที่สุดในโลกแห่งนี้ หลังจากที่คุยกับมาวิทเสร็จ ผมได้เดินมาข้างหลังของสมาคมพ่อค้า เพื่อจะไปหาไอ้เจ้าลามะตัวนั้นนะที่ผมเห็นจากข้างบน ซึ่งมันดูมีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างแปลกตามากๆ อย่างแรกเลยก็คือ เหมือนมันเนี่ยจะตาบอดข้างหนึ่งอะนะเพราะที่ตาของมันนั้นเหมือนมีรอยแผลเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง แถมตาอีกข้างหนึ่งของมันนั้นก็เป็นสีแดงก่ำ มันดูเหมือนจะเป็นปีศาจมากกว่าลามะด้วยซ้ำ ซึ่งมาวิทบอกว่ามันเป็นลามะที่ค่อนข้างดื้อ แล้วก็ไม่ค่อยยอมเชื่อฟัง และบวกกับตาที่บอดของมันข้างหนึ่งพ่อค้าคนอื่นเขาก็เลยไม่อยากได้ แต่ผมมองว่ามันน่าสงสารนะ ผมเลยพยายามที่จะขี่มันเพื่อควบคุมมันให้ได้ แต่ว่านั่นแหละ มันเหวี่ยงผมขึ้นมาข้างบนเลยไม่เห็นเหรอ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย นี่ฉันจะเอาแกไปอยู่ด้วยนะ แต่ดูที่แกทำสิ วิ่งผ่านไปทั่ว แถมสะบัดฉันลง ผมกับมันก็ได้ฟัดกันอยู่พักนึง จนสุดท้ายมันต้องยอมผม เพราะผมตื้อมันนะนะ นี่คือจุดเริ่มต้นของผมกับเจ้าลามะ ที่มีดวงตาข้างเดียว ซึ่งผมได้ตั้งชื่อของมันว่า ตอนนี้แกอยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันมาหาใหม่ เข้าใจไหมไอ้ดื้อ นี่น่าจะเป็นทางเดินเข้าไปในเมืองสินะ ว้าว นี่สินะ เมืองแห่งผัก ดูมีชาวบ้านคึกครื้น ผู้คนคึกคัก มีคนขายของขายอาหารเต็มไปหมดเลยฮะ ที่นี่คือเมืองแห่งผัก เป็นย่านที่อยู่อาศัยของผู้คน แล้วก็มีตลาดและร้านค้าต่างๆมากมาย ผมได้เดินเข้ามาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ผมได้คุยกับป้าเจ้าของที่พัก เขาก็มีอาหารบริการนะ แล้วก็มีห้องเช่าให้พักด้วย ซึ่งมันราคาหนึ่งเหรียญเงิน แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์อะสิ ผมมีอยู่แค่ห้าเหรียญทองแดงเอง ผมได้เดินสำรวจในตลาดดูนะ มันก็มีร้านค้าต่างๆมากมาย ขายทั้งอาหาร ผักผลไม้ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ มาวิทแนะนำให้ผมมาที่ร้านค้าแลกเปลี่ยน เพราะผมจะสามารถขายของที่ผมหามาจาก dungeon ที่นี่ได้ แถมที่นี่ยังมีน้ำยา potion ขาย และยังสามารถแลกเงินที่นี่ได้อีกด้วย ผมได้ขายมะเขือเทศไป ในราคาหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งเหรียญทองแดง แน่นอนว่ามันราคาค่อนข้างสูง เนื่องจากว่ามะเขือเทศที่ผมได้นั้น เป็นมะเขือเทศที่คุณภาพดีมากๆ นั่นมันก็เป็นเพราะว่าค่าสถานะ rate drop ของผมเนี่ยมันอยู่ในระดับ S บวก ทำให้เวลาที่ผมฆ่า monster เนี่ย มันก็จะ drop item คุณภาพสูงมาให้ผมทั้งหมด เนี่ยแหละนะ ข้อดีข้อเดียวของ skill ที่ผมมี หลังจากที่ผมขายของทั้งหมดไปแล้วเนี่ย ผมก็ได้ซื้อน้ำยา potion แล้วก็เช่าห้องพักอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้ ฮ่าโอเค เอาละ คืนนี้ก็นอนที่นี่ก่อนแล้วกันนะ วิวดีด้วยแฮะ มองเห็นตลาดนัดด้วย อืม ใช้ได้เลย หืม ทำไมน้ำยาขึ้นน้อยจังอะ โห อย่างแพงเลยเนี่ย โอ้ ไม่เต็มด้วย ไงครับ นี่พวกนายมาทำอะไรกันเนี่ย ฮะ หาสมาชิกปาร์ตี้อยู่หรือเปล่า ผมว่างนะ <laughs> ซื้อน้ำยาก่อน น้ำยาก็แพง แถมกินก็ไม่ค่อยจะเต็มด้วย นอนดีกว่า แล้วแล้วเช้าวันใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น วันนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะไปล่าใน dungeon แห่งผักชั้นที่สอง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในนั้นจะมี monster อะไรรออยู่ ผมก็เลยมาที่ร้านขายอาวุธเพื่อซื้ออาวุธติดไม้ติดมือไว้ แต่ว่าราคาของมันนั้นค่อนข้างแพง ผมซื้อได้แค่มีดทำครัว แต่ว่ามันก็ดีนะ damage ต้องห้า มันดีกว่าไม้ไผ่ปลายแหลมที่ผมใช้อยู่อีก อืม เอาละ พ่อค้ากับมีดทำครัว <laughs> หลังจากที่เดินทางไปสักพักหนึ่ง ผมก็มาถึงที่ dungeon แห่งผัก เอาละ และนี่ก็คือการเริ่มล่าในวันที่สองของผม วันนี้ผมมาพร้อมกับมีด ผมคิดว่าการล่ามันน่าจะง่ายขึ้นนะนะ แล้ววันนี้เจ้าพวกสลามมันก็เต็มไปหมดเลย แถมพวกมันยังดูตัวใหญ่กว่าวันแรกที่ผมเจออีกนะเนี่ย เป็นไงเล่าเจอพลังแห่งมีดทำครัวเข้าไป ฟันทีก็ตายนี่แหละ สุดยอด ด่าหน้ากันเข้ามาเลยไอ้เจ้าพวกสลามน้อยทั้งหลาย เยอะจริงๆเลยนะเนี่ยพวกแกเนี่ย อื้อหือแตกเป็นตัวเล็กตัวน้อยอีก เงินเงินทั้งนั้นเลยมะเขือเทศก็คือเงิน แตกไปหนึ่งแตกโช หลังจากที่ผมเคลียร์เจ้าสลามในชั้นที่หนึ่งจนหมดแล้ว ผมก็ได้ทำการเติมเลือด แล้วก็เตรียมตัวสำหรับการลงไปในชั้นที่สอง พอเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเจ้าสลามชั้นที่หนึ่งเลย ใช่แล้วฮะ มันก็คือเจ้าสลามสีส้ม โอ้ นี่มันจะมีสลามเต็มไปหมดเลยเหรอ แต่ว่าแปลกนะ เจ้าสลามในชั้นนี้มันทำหน้าโหดแฮะ แถมของที่มัน drop เนี่ยก็คือฟักทอง แถมเป็นฟักทองขอบทองซะด้วยสิ ว้าว ผมอยากกินสังขยาฟักทองพอดีเลย เจ้าสลามฟักทองในชั้นที่สองเนี่ยมันดูเหมือนจะโหดกว่าชั้นที่หนึ่งนิดหน่อยนะ แต่มันก็เป็นแค่สลามอยู่ดี และหลังจากนั้นผมก็ได้ใช้เวลาล่าบอลไปอีกสักพักใหญ่ หลังจากที่ผมล่าเจ้าสลามในชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองจนพอใจแล้วเนี่ย ผมก็ออกมาจาก dungeon ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกนะว่าผมใช้เวลาในนั้นไปกี่วัน แต่คิดว่าน่าจะประมาณหนึ่งวันได้ละมั้ง แล้วผมก็ได้เดินกลับมาที่เมือง กว่าจะถึงเนี่ยมันก็มืดซะแล้ว แล้วระหว่างที่ผมกำลังเดินทางกลับไปที่ห้องพักเนี่ย ผมก็ได้แวะเข้าไปดูที่สมาคมพ่อค้า เอ๊ะ อ้าวพอนโจไปไหนแล้วเนี่ย ปกติต้องยืนอยู่ที่หน้าสมาคมไม่ใช่หรอ เอ้า หวัดดีพอนโจ ไง สบายดีหรือเปล่า ฉันเหรอ ก็เรื่อยๆนะ ค้าขายเป็นไงมั่ง ไปได้ดีไหม อืม จะว่าไงดีล่ะ ฮึมฮึมเป็นไงบ้างล่ะไอ้ดื้อ เหงาแล้วสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะพาแกเดินทางไปด้วยละ ดึกดื่นนี่มันเงียบกันจังเลยฮะ อืม ป้ายังไม่นอนอีกเหรอ เฮ้ย นอนดีกว่า ฟี รุ่งเช้าวันต่อมา ผมได้มาที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะเอาของมาขาย แล้วผมก็พบว่ามันไม่สามารถขายฟักทองได้ มันขายได้แค่มะเขือเทศ อ้าว แล้วผมต้องทำไงล่ะทีเนี้ย แล้วผมก็นึกออกว่าผมต้องไปหามาวิท เพราะว่ามาวิทเนี่ยจะสามารถประเมินราคาของที่ผมได้มา แล้วก็เอาไปเป็นราคากลางได้ แล้วตอนที่ผมมาถึงสมาคมพ่อค้า ผมเห็นคนคนหนึ่งยืนอยู่ ผมนึกว่าเขาคือมาวิท ผมเลยเข้าไปทัก แต่เขาชื่อว่าแซมมี่ แล้วเขาก็ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยนะ บอกมาว่าอะไร ไม่เห็นเหรอ คนกำลังยุ่งอยู่ อืม อารมณ์เสียใส่ผมซะได้ แหม คนเราก็เข้าไปทักดีๆด้วยแท้ๆ ฟันก็สีสวยซะด้วยนะ หลังจากที่ผมได้คุยกับมาวิท ผมก็ได้รับ quest ใหม่ที่ชื่อว่า quest ฟักทองอย่างดี แล้วมันก็ผ่าน quest นั้นแบบง่ายๆไปเลย ภารกิจก็คือการเอาฟักทองห้าลูกมาขายให้กับมาวิท แต่มาวิทก็ต้องถึงกับอึ้ง เมื่อฟักทองที่ผมนำมาให้นั้น มันเป็นฟักทองคุณภาพดี เนอะนี่มันฟักทองอย่างดีเลยนี่นา ข้าคิดว่าราคามันคงจะสักสองเหรียญทองแดงต่อหนึ่งชิ้นแหละนะ ราคานี้ต้องขายได้ดีแน่นอน เจ้านี่ดวงดีจริงๆเลยนะ ถ้าให้ข้าเดา เจ้าคงจะมีค่า drop ระดับ A สินะ ถึงอย่างนั้นค่าสลามฟักทองสักยี่สิบตัว ก็คงจะ drop มาแค่หนึ่งชิ้นละสิ คงจะทำงานอย่างหนักจริงๆ อืมอืม <laughs> ไม่รู้อะไรซะแล้ว rate drop ชั้นระดับ S บวกเฟ้ย และหลังจากนั้นผมได้รับ quest ใหม่จากมาวิทมันชื่อว่า quest สำรวจ มาวิทอยากให้ผมเดินทางไปที่ dungeon แห่งอุปกรณ์ ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะไปทำไม แต่ก็ดี ถือว่าเป็นโอกาสเปิดหูเปิดตา หลังจากที่ผมคุยธุระกับมาวิทเสร็จแล้ว ผมก็ได้มาที่ร้านค้าแลกเปลี่ยน แล้วมันก็ขึ้นฟักทองให้ขายได้แล้ว ซึ่งฟักทองมันราคาสองเหรียญทองแดง บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก ผมได้ขายมะเขือเทศกับฟักทองไป ได้เงินมาค่อนข้างเยอะเลยแหละ ผมได้ซื้อน้ำยาเพิ่ม เอช พี มาด้วย แล้วก็แลกเป็นเหรียญเงินไว้ สิบเจ็ด เหรียญเงิน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เข้าไปที่ร้านค้าขายอาวุธ แล้วผมก็เลือกที่จะซื้อหอกเหล็กมานะ เนื่องจากว่ามันมีคุณภาพค่อนข้างดี แล้วก็ราคาไม่แพงมาก หลังจากนั้นผมได้มาที่ตลาดเพื่อตามหาพ่อค้าขายสัตว์เลี้ยง ซึ่งผมต้องการซื้อของบางอย่าง นั่นก็คือเชือก ซึ่งผมจะเอาไว้ล่ามให้เจ้าดื้อเวลาเดินทางไปด้วยกัน แล้วผมก็ได้ซื้อกระดูกติดตัวไว้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม แต่ว่ามันราคาถูกก็เลยซื้อมาไว้อะแหละนะ <laughs> ไม่มีอะไรน่าซื้อแล้วฮะ อืม โรงขายข้าว เออแล้วพ่อค้าไปไหนแล้วเนี่ย อืมนู่นไง สงสัยจะกำลังปลูกข้าวอยู่ ขยันจริงเลยแฮะคนนี้ โอ้ปลูกใหม่ๆเลยเนี่ย เอ้าไปไหนแล้วเนี่ย เอ้า อยู่นี่เอง มีอะไรขายบ้างล่ะเนี่ย ผมได้คุยกับชาวนานะ ซึ่งเขาก็ขายข้าวสาลีด้วย แต่ว่าตังค์ของผมมันไม่พอ เนื่องจากว่าผมไม่ได้แลกตังค์มา สุดท้ายผมก็ต้องวิ่งกลับไปที่ร้านค้าเพื่อไปแลกเงิน เออผมจะซื้อข้าวมาไว้ให้ไอ้เจ้าดื้อมันกินนั่นแหละนะ แต่พอผมเอามาให้มันกิน มันไม่ยอมกินนะดิ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันกินอะไร มันน่าจะเหมือนม้า ที่ต้องกินข้าวสาลีไม่ใช่หรอ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เลือดของมันเต็มอยู่หรอมั้ง มันก็เลยไม่อยากกินนะนะ ก็โอเค ประหยัดดี หลังจากนั้นผมกับเจ้าดื้อก็ตั้งใจว่าจะออกเดินทางไปที่ดันเจี้ยนแห่งอุปกรณ์กัน แต่ว่า ไอ้ดื้อมันดื้อจริงครับ ดูดิ คือผมพยายามเดินไปอีกทางหนึ่งนะ แต่ว่ามันก็เดินไปอีกทางหนึ่ง ผมกับมันทะเลาะกันอยู่พักใหญ่ คือไม่รู้จะเอายังไงดีอะเราก็กะจะขี่มันแบบสบายๆซะหน่อย แต่มันก็ดันไม่เชื่อฟัง ผมจะไปทางซ้าย มันจะไปทางขวา ผมกับมันก็ได้ยื้อยุดฉุดกระชากกันสักพักใหญ่ๆ จนผมตัดสินใจที่จะนอนพักที่โรงแรมอีกสักคืนหนึ่งก่อน แล้วค่อยออกเดินทางต่อตอนรุ่งเช้า อ่ะ คืนนี้ก็นอนนี่ไปก่อนแล้วกันนะ อยู่นี่แหละ เฮ้ยปวดหัวจริงๆเลย ไอ้นี่เนี่ยมันตัวไร้ประโยชน์ชัดๆภาระจริงๆ มีเสียงกบร้อง โอ้ กบเต็มเลยแฮะ อืม กินต้มกบดีปะเนี่ย กินไหม ไม่กินหรอก เนาะ ไปดีกว่า ป้ายบอกทาง dungeon แห่งอุปกรณ์ เลี้ยวซ้าย dungeon อี พี ไปทางขวาเหรอ อืม เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ เท่าที่ผมรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ dungeon แห่ง อี เอ็กซ์ พี โจเซฟเคยบอกไว้ว่ามันเป็น dungeon ร้างที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปกัน เนื่องจากว่ามันไม่ drop item อะไรเลย ขนาดคนที่มี rate drop ระดับ A ก็ยังไม่ได้อะไรออกมาจาก dungeon แห่งนั้นเลยนอกจาก อี เอ็กซ์ พี คนเขาก็เลยคิดว่าเสียเวลา สู้ไป dungeon แห่งเนื้อ dungeon แห่งผัก หรือว่า dungeon แห่งอุปกรณ์ยังดีกว่าซะอีก เนื่องจากมันได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกัน แถมยังได้ item มาขายอีกด้วย แต่ว่าผมก็อยากจะลองไปดูนะ เนื่องจากว่า rate drop ของผมนั้นมันอยู่ในระดับ S บวก ไม่แน่ว่าบางทีอาจจะ drop อะไรมาให้ผมบ้างก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่ drop อะไรมาเลยเนี่ย ก็คือเสียเที่ยวนะ เนื่องจากว่าผมไม่สามารถ up level ได้ ต่อให้ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะแค่ไหนก็ตาม มัวแต่คิดมากมันก็เสียเวลาเปล่า ฉะนั้นลองไปดูเลยแล้วกันจะได้รู้ ผมตัดสินใจที่จะเดินทางไปที่ dungeon แห่ง อี เอ็กซ์ พี ระหว่างทาง ผมได้เจอเข้ากับแคมป์เล็กๆ มันมีกองไฟมีเตียงนอน แล้วก็ยังมีท่าน้ำอยู่ด้วยนะ ซึ่งผมตัดสินใจที่จะพักที่นี่ก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะ ไม่อยากเดินทางตอนกลางคืน เพราะบางทีอาจจะเจอกับพวกโจรได้ อย่างที่โจเซฟเคยบอก ถังอะไรล่ะเนี่ย จุดไฟด้วยมือเปล่า โคตรเก่งเลยเรา <laughs> เก้าอี้นั่งไม่ได้หรอ โอ้ มีของด้วย เบ็ดตกปลา เจ๋งดีแบบเนี้ย เก็บมาก่อนเลย งำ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  ปลาใครก็ไม่รู้แต่อร่อยดีนะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆ ปลาไม่กินเหยื่อ ไม่มีปลามากินเหยื่อเลย ไปไหนหมดเนี่ย เก็บไม่ได้อะ ทำไมมันเก็บไม่ได้ล่ะเนี่ย ไม่นะ ปลาของฉัน ของรักของข้า เก็บไม่ได้ แซลมอน อยากกินแซลมอน อีกบาเอ้ย หลอกให้เสียเวลาตกต้องนาน เก็บปลาก็ไม่ได้ เฮ้ย นอนดีกว่า เช้าแล้ว ไป เอาเดินทางกันต่อดีกว่าเจ้าดื้อ เราต้องเดินทางกันอีกไกลนะกว่าจะถึง dungeon แห่ง อี เอ็กซ์ พี อ่ะ เดินดีๆระวังตกน้ำล่ะ เข้าใจไหมเนี่ย ทางมันแคบ dungeon แห่ง อี เอ็กซ์ พี เลี้ยวซ้ายไปทางนี้เหรอ เดี๋ยวนะ มันมีแต่น้ำอ่ะ ไม่มีทางให้ไปแล้ว ยังไงล่ะเนี่ย เออ หรือว่าตรงนู้นเหรอ ตรงนี้ต้องเดินลุยน้ำไปนะ แกว่ายน้ำเป็นใช่ไหมเนี่ย น้ำมันตื้นนะอย่าไปกลัว หืม คอกม้า โอไฮโย เออเดี๋ยวก่อนนายอะ อะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เราสามารถเอาเกาะม้าสีทองมาขายได้เหรียญทองว่าห้าเหรียญนะ โอ้มีของขายเต็มเลย แต่ไม่มีประโยชน์กับเราแฮะไปกันต่อเถอะไอ้ดื้อ ทำไมมาถึงได้ไกลแบบนี้กันนะ การที่ผมเดินทางมาที่ dungeon แห่ง อี เอ็กซ์ พี ผมไม่รู้ว่าผมคิดผิดหรือคิดถูกนะแต่ว่าหนทางออกมานั้นโคตรไกลเลยไกลมากๆไกลแบบเดินจนเบื่อ เฮ้ย แล้วผมก็เดินมาเจอเข้ากับบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ติดประกาศขายด้วยนะ ราคาห้าสิบเหรียญทองแค่เห็นราคาผมก็เดินหนีเลยแหละครับ <laughs> ใครจะไปมีตังค์ซื้อกันเล่า แล้วผมก็เดินมาเจอเข้ากับเสาบอกทาง มีป้ายชี้ระหว่างทางไปเมืองกับ dungeon แห่ง อี เอ็กซ์ พี ผมรู้ได้เลยว่ามันต้องไปอีกไกลแน่ๆเลยอะ นี่ผมจะต้องเดินอีกกี่วันแล้วเนี่ยผมกับไอ้เจ้าดื้อเราเดินทางกันต่ออย่างไม่ย่อท้อ จนในที่สุดความพยายามก็ส่งผล ตอนนี้ผมเห็นทางเข้า dungeon แห่ง อี เอ็กซ์ พี แล้วไปเร็ว นี่เหรอทางเข้า dungeon แห่ง อี เอ็กซ์ พี อ่ะ มาถูกใช่ไหมเนี่ย มันเป็นเหมือนกับถ้ำเฉยๆเลยนะ เออ อืมน่าจะใช่นะเพราะข้างในมีรูปปั้นตรวจค่าสถานะอยู่ด้วย ส่วนแกยืนรออยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องเข้าไป แล้วก็อย่าหนีล่ะรู้ไหมเนี่ย ไปแล้วเวลาลุย ไหนดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่า โอ้ทุกอย่างเหมือนเดิมเดะ มีแค่อาชีพที่เปลี่ยนเป็น trader monster ก็คือซอมบี้งั้นเหรอ นี่นะโดนมีด เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมมีดฟันเข้าแค่หนึ่งอะ โอ้โหมีดมัน damage ต้องห้านะ หรือว่า monster มันแข็งแกร่งเกินไป หลังจากที่ผมมาเผชิญหน้ากับ monster ใน dungeon แห่ง อี เอ็กซ์ พี ชั้นที่หนึ่ง พวกซอมบี้นั้นมันไม่ได้แข็งแกร่งหรอกแต่ว่าผมต่างหากที่อ่อนแอเกินไปเนื่องจากว่าค่าสถานะที่ผมมีนั้น ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์กับการต่อสู้เลยไม่ว่าผมจะเอาอาวุธที่ดีแค่ไหนมาสู้กับพวกซอมบี้ มันก็จะโจมตีเข้าแค่หนึ่งแค่สองเท่านั้นนี่สินะความต่างของนักผจญภัยกับชาวบ้านทั่วไป ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะถอดใจไปแล้วแต่ไม่ใช่กับผม ด้วย rate drop ระดับ S ของผมนั้นผมอยากจะรู้ว่ามันจะ drop อะไรมาบ้าง แล้วก็จริงอย่างที่ผมคิด เมื่อผมฆ่าซอมบี้ได้หนึ่งตัว มัน drop ผลึกอะไรสักอย่างหนึ่งออกมา นั่นมันทำให้ผมรู้สึกหูตาลุกวาวเลยแหละ ผมได้หยิบผลึกนั้นขึ้นมาดู มันชื่อว่า ผลึก เอช พี ที่ไม่บริสุทธิ์ เออ มันคืออะไรกันล่ะเนี่ย ผมลองกินมันดูมันก็กินไม่ได้นะ หรือจะใช้ก็ใช้ไม่ได้ บางทีมันอาจจะเป็นแค่ก้อนหินโง่ๆก็ได้นะ แต่ผมว่าเก็บมันไว้ก่อนแล้วกัน จากนั้นผมได้เดินลึกเข้าไปใน dungeon ชั้นที่หนึ่ง เพราะอยากจะไปชั้นที่สอง แต่ก็ต้องพบกับฝูงซอมบี้มากมายมหาศาลยืนขวางทางเอาไว้ แค่ตัวเดียวผมจะฆ่ามันก็ยังยากแล้ว แล้วนี่มากันเป็นฝูงเลย ผมตัดสินใจวิ่งกลับไปที่หน้าทางเข้าก่อนเพื่อตั้งหลัก และไม่นานนัก พวกซอมบี้มากมายก็ค่อยเดินตามกันมาเรื่อยๆที่หน้าทางเข้า ผมได้พยายามฆ่าพวกมันให้ได้มากสุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าพวกมันก็มากันเยอะเกินไป จนในที่สุดผมก็ต้านทานไว้ไม่ไหว มาเอ้ย อื้อหือ พวกแกมาเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ย ให้ตายสิ ตายยากตายเย็นจริงๆ ไปตายไปซะ ผมสู้กับซอมบี้อยู่นาน รู้ตัวอีกทีหนึ่งเนี่ย พวกมันก็ดันผมออกมาที่หน้าทางเข้าซะแล้ว ผมก็เลยเกิดไอเดียอะไรบางอย่าง ไอ้พวก undead อ่ะมันแพ้แสงแดด ฉะนั้นผมจะล่อมันออกมาที่หน้าทางเข้า ให้มันตายแล้วผมก็เก็บของ แต่ว่าทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ เมื่อซอมบี้ออกมาที่หน้าทางเข้า พวกมันก็ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ แถมไม่ drop อะไรไว้เลย หรือจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนฆ่านะ มันก็เลยไม่ drop อะไร อุตส่าห์จะแอบโกงซะหน่อยนะ เฮ้ย แย่จริง และหลังจากนั้นผมกับเจ้าดื้อ พวกเราก็เดินทางไปที่ dungeon แห่งอุปกรณ์ เพื่อทำตามภารกิจที่มาวิทให้มา การเดินทางที่แสนยาวไกลก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จนในที่สุด ผมก็เดินทางมาถึงเมืองแห่งการค้าอาวุธ วิ่งเร็วเจ้าดื้อ เรามาถึงเมืองกันแล้ว เมืองการค้าอาวุธเหรอ เอ๊ะ เราต้องเข้าเมืองก่อนเหรอถึงจะไป dungeon แห่งอุปกรณ์ได้อะ เออ แล้วใครล่ะเนี่ยมายืนเฝ้าอยู่ตรงนี้ ดูเหมือนจะเป็นพวกนักผจญภัยนะ เออ ต่อแถวเข้าเมืองกันแล้วฮะ ผมขอแซงคิวเลยได้ไหม <laughs> สวัสดีครับ แสดงบัตรผ่านด้วย ถ้าไม่มีก็ไม่ได้เข้าหรอกนะ อ้าว ไม่มีใบอนุญาตเข้าเมือง งานเข้าแล้ว มาเอ้ย เมืองอยู่ข้างหน้า แต่ไม่มีบัตรผ่าน ไม่นะ ลืมเอาบัตรมาได้ไงวะเนี่ย มัน มันต้องใช้บัตรเหรอ ดูชุดดิ ผมใส่ชุดพ่อค้า อ้อ นี่ผมต้องเดินทางกลับไปที่เมืองเพื่อไปเอาบัตรผ่านใช่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นไอ้นั่นน่ะ ใบพ่อค้า ใบอนุญาตเป็นพ่อค้า โอ้โห เดินไกลเลย <laughs> เหมือนแบบเยาะเย้ยอะ หันไปมองหน้าแล้วแบบ เยอะ หลังจากที่เดินทางกันอยู่นาน ผมกับเจ้าดื้อ พวกเราก็เดินทางกันมาถึงที่เมืองแห่งผักอีกครั้งหนึ่ง ใครมันจะไปคิดล่ะครับ ว่าการจะเข้าเมืองจะต้องใช้หนังสือรับรองด้วย โอ้ย น่าปวดหัวจริงๆเลย แค่ช่องที่มีอยู่เนี่ย มันก็จำกัดพออยู่แล้วนะ มีแค่สิบช่อง ถ้าต้องเอาหนังสือรับรองสมาคมพ่อค้าใส่เข้าไปด้วยเนี่ย ผมคงไม่มีช่องเก็บของแล้วแหละนะฮะ แต่ว่าการกลับมาในครั้งนี้มันก็ไม่ได้เสียเปล่านะครับ เนื่องจากว่าผมได้ค้นพบอะไรบางอย่าง การนำผลึก เอช พี ที่ไม่บริสุทธิ์มาผสมกัน มันจะได้กลายเป็นผลึก เอช พี ที่บริสุทธิ์ เมื่อดูจากพลังเวทที่ไหลเวียนอยู่ในก้อนผลึก เอช พี นี้แล้ว ผมรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆ และหลังจากที่ผมได้ลองใช้มันดู ผมก็ต้องอึ้งไปเลยแหละฮะ ระบบแจ้งเตือนค่าสถานะ เอช พี บวกหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้างั้นก็หมายความว่าผมสามารถเพิ่มค่า status ตัวเองให้สูงขึ้นกว่านี้ได้เลย <laughs> ในที่สุด ก็ถึงเวลาที่ผมจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วสินะ